มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุทินตอบแล้ว ปมบิ๊กโจ๊กเปิดแชทโจมตี 30 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาล ภายหลังเกิดกระแสดราม่าเกี่ยวกับแชทไลน์กับผู้บริหารภายในกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำมาเผยแพร่ โดยมีข้อความพาดพิงว่านายกรัฐมนตรีมองเหตุการณ์คนเสียชีวิตจากน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่เป็นเรื่องตลก นายอนุทินเพียงแต่ส่ายหน้าเท่านั้นก่อนย้ำว่า ผมมาทำงาน ผมมาทำงาน มาทำงานเพื่อช่วยเหลือประชาชน และยืนยันว่าไม่มีดราม่าใดๆ ตามที่ถูกกล่าวหา เมื่อถามถึงกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวถึง 1,000 คน นายอนุทินกล่าวว่าได้มีแพทย์ออกมาให้ข้อมูลแล้วว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งคำยืนยันจากทีมแพทย์ถือเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนที่สุด เมื่อถามต่อว่ามีคนออกมาโจมตีอาศัยช่วงที่สถานการณ์เป็นแบบนี้มองอย่างไร นายกกล่าวว่าไม่มองไม่มองผมทำงาน ทั้งนี้มีข้อความใดอยากจะฝากถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือไม่ นายกส่ายหน้าก่อนกล่าวว่าผมทำงานการเมืองมานาน เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติ และเมื่อถูกย้ำว่าฝ่ายดังกล่าวตั้งใจจะโจมตี นายอนุทินตอบกลับทันทีว่าแล้วมาถามอะไรผม ก่อนปิดท้ายว่านี่คือคนทำงาน ทำงานทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ